สวัสดีครับ อยู่กับพวกเราอีกแล้วนะครับ จูนเต้นจูนถ่ายอยู่ปะเนี่ย
ใน
โอเคในเกมเศรษฐี
เป็นเศรษฐี
นะครับ วันนี้นะ
ไม่ได้เล่นมาเป็นปีเป็นศตวรรษไว้หน้าศตวรรษ
เราจะมาเล่นกันโอ้ แต่ผมเล่นเป็นอังกฤษนะ เล่นแมปอะไรดีเฟรม
เล่นแบบอะไรดีอะ มาเล่นแมป
เฮ้ย
สวนสนุกเลย
กดผิดว่ะ
สวนสนุก ครับ ผมเก่งสวนสนุกมากเลยล่ะ
แต่พี่ถนัดผจญภัยมากกว่า
งั้นผมเล่นสวนสนุกให้ดู การสวนสนุกมันจะซับซ้อนแค่ไหน
โอเคครับเดี๋ยวผมขอเล่นก่อน ผมขอเล่นก่อน คลิปนี้ผมขอเล่นก่อน
ว่าพี่แจ็คคุณเจแพ้แน่นอน่
ใช
นาโตะโหดมากนาโตะโหดมากจากการก้าวหา อาทิตย์นี้
แค่นี้พอ
อาทิตย์นี้นะโตะเอาเอามาเอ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 า
Start!
Start มา
Let's see who goes first.
โอ้
You're second.
ดูดิ เราเจอใครก็ไม่รู้
คนนี้ชื่อเอสทันทีเลย
โอ้
โอ้ใช่
แพ้แน่เลย
My turn.
My turn.
Double.
โอ้โห
Seven. My turn. Nine. Seven. My turn.
ฉันนำแบ่งที่
โอ้เฟรม
อาทองไว้ มัดตะปู ห้าดอกลวด เหมือนเดะชัดเลย ปูชัด
Ten.
โอ้โห แพ้แน่เลย
My turn.
แพ้แน่นอน
ไม่ไม่คิดจะพูดให้กำลังใจกันหน่อยเหรอ
โอ้ยหาโคตรโดนนะตกใช้บัตรตะปูห้าดอกวัด
Oh no!
ได้เล่นให้ไหม
You took over the search area. Nine.
Nine เราชนะธรรมดาชนะทัวริซึมก็ได้วะ
My turn.
เอาเก้ามา
Seven.
โอ้
Eleven. Nice.
เอา
Your search area has been taken over. My turn. Five. Card.
โห อ่ะ เปิด เปิดทางบอสให้มันไปทำลาย อ้าว ไม่ทำลายวะ
My turn. Double. Six. Card. My turn. This for later.
ในแอนเจิลด้วย
Eight.
ฟอร์จูนอีกแล้ว
Card.
Sun Blessing
Blessing of the sun. Eleven.
เสียงมันดีกว่าภาษาไทยนะดู
คูณแปด
เฮ้ย เอาจริงดิ
You My turn.
ไหวแล้วจะมาคูณสอง หัวเลย อ
แบตืต่ำก่อนแน่เลย
ม โอเค เป็น
ตึงตึงตึง
ตุ้นตุ้น
มาชูปิกชู
My turn.
มาชิ
เอาเก้ามา
มาชิวิชู
นิดเดียว
นี่ไม่ใช่เคโลโลผมทราบนี่ไม่ใช่เคโลโล
มาชูปิกชูมันก็เป็นสิ่งปลูกสร้างโบราณไง
แต่บัก ก็เคโลโลชัด
อีเลฟเว่นโอ้โห
ๆดวงเลวใช่ไหมเลว
เออ
Construction of ruins.
ดวงดวงดำ
Five.
โอ้ถ้าได้หกจะดวงดีมากเลยถ้าได้หก อ่ะ
The search area. Blessing of the sun. Five. My turn.
เฮ้ย จะ line completion แล้วเหรอ ไวจังวะ ได้ เอาหกมา ยอมจ่ายอะ เจ๋งมาก
Do you want to play a shield card? Oh, no!
ยอมจ่ายเว้ย
You took over the search area. Construction of ruins.
มันจะได้ line มันจะได้ line victory ไม่ได้
My turn.
ลายเหรอ
Ten.
ลาย
มา
เอ้าทำไมเอาไปเนี่ยล่ะจะได้เป็นเรื่องถาวรนะ
ยัง
Nine.
ฟอร์จูนอีกแล้ว
Card.
โอ้
คลิป
แทนที่จะใช้ตะกี้นี้เนาะไม่คุ้มเลย
Double. Four.
Double four ปั๊บปั๊บปั๊บ
Double.
Double show
เสร็จ เสร็จกูอ้า
Your search area has been taken over.
No no
Construction of ruins.
อะไรของมันไม่รู้
My turn.
แพ้แน่รอบเนี้ย
Double.
Ten ship.
Do you want to play a shield card?
ยศ
Use.
A shield oh, card no!
Oh no.
You took over the search area.
Oh yes.
Construction of ruins.
ไงล่ะเชื่อเขาใจ
Seven.
เขาเขามีประสบ
Fortune อีกแล้วอ่ะ
เขามีประสบการณ์เยอะมาก
Oh yes.
น่าจะเกิดจะรู้ผลแล้วฮะ
Here goes
คุณเซแพะ
the mummy.
คุณเซแพะฮิฮิเดมัมมี่เดโยโย่โยโย่โอ้สิบเอ็ดง่ายมาก
มา ยาก อือหือ
What เดี๋ยวว่าต้องวากเอาไม่วากอีกแบบกลายเป็นอีวากกันพอดี
โอ้โห
อี
โคตรพ่อโคตรแม่แม่งเลย สิบเอ็ดอีกแล้ว
อีวาก
ขอดู skill ดิ
Eight.
เก่งนะเนี่ย เล่นโหดว่ะ
Feel the boss's fury.
บอสแองกรีบอส
ไปดูดแล้ว
บอสบอส
ดูดแล้ว
บอสปวดขี้ <laughs> บอสปวดขี้
Seven.
Seven
เซเว่นอีเลฟเว่น
ตอนนี้เราต้องการ Castle of Saint Angelo ก่อน
ไอ้นั่นใครเซเวเรียลออฟเฟนอีเดโล
Yes
Your search area has been taken over.
แล้วก็ซื้อต่อ
พี่เซฟ
Construction of ruins.
เกือบนะ
Double. Eight.
Double
My turn.
มาเหลือโมอาอีกเทียโอ้โห
ต้องต้องดวงแล้ว เออ
เอานะ
เออ เอาละ
โอ้ย
อุ้ย ถูกจริงด้วยเว้ย เออ
นิดเดียว
Construction of ruins. Five. My turn.
หูมันก็เสี่ยง triple completion
เร็วๆ
มันเสี่ยงไม่ได้เพราะว่าตอนนี้เรายึดแล้ว
Nine.
ยกเว้นมันจะได้การ์ดดวง โอ้ หวังว่าแบตจะพอถ่ายหมดนะ สิบใช่ไหมมา
Eight.
ได้ไข่เฉยเลย ไข่ไข่ไข่ยักษ์ ไข่ยักษ์ ไข่ยักษ์ ไข่ยักษ์
มา
Seven.
ตู้
seven
เซเว่นเจ็ด
มันทำอะไรไม่ได้
มาสเตอร์
เราต้องหลบก่อน
มาสเตอร์ด้วย
ต้องหลบอนุบิส
Six.
six
Card.
มา ต้องไปแย่ง boss area มัน มา
อืม
เดี๋ยว ตังมา ขอบคุณครับ
ไม่ไม่แองไม่ไม่แองฟรีเลย
Card.
โอ้
กระจอก
My turn.
เฮ้ยเฮ้ย เบรกแตก
Five.
เย้ชนะแล้ว
Oh no!
ชนะแล้วชนะแล้ว
You took over the search.
ชนะแล้วว้าวแตะมือ
ชนะคนที่มีเกรด S ไม่น่าเชื่อ
เอสบวกด้วย
S บวกทั้งทั้งทั้งหมดอ่ะ
พี เอส พี เอส พี เอส
โอ้ยสมบัติ S ทั้งหมดอ่ะ เยอะ
โอเคครับคลิปแรกชนะครับโอ้โห
คลิปแรกชนะขาดร้อยชนะคนเทพด้วย
เฮ้ยมาดูของขวัญดิ
ชนะไม่พอชนะคนเทพด้วยเนาะชนะ
มา
ชนะไม่พอชนะคน
แปะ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 ว่าแล้ว
ว่าเป็นแบบนี้ว่าแล้วว่าต้องเป็นแบบนี้ เฮ้ยมีโมไอด้วย
เฮ้ยอัลบั้ม
เฮ้ยมีโมไอด้วย ไอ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 ผู้หญิงไอผู้หญิงอะไรก็ไม่รู้ อุ้ยอุ้ย
มีโมโมฮิลาทีเซียกับซุด
สุด
พี่
โอ้โห
พี่
ไม่เซฟคนที่สุดเลยคน
พี่ใช้อลิสอ่ะ
ไม่เซฟเขาเขาโดนต่อยท้องจนสุดเลย
เออเออเออ
เขาโดนต่อยท้องสุดเลย
คุ้มป่าวะ
เอาเทพเจ้าสุด ยอดสุด โดนต่อยท้องจนสุดเลย เลือดเต็ม
โอเคครับคลิปแรกชนะ
ชนะขาดลอย
เรามาดูเดี๋ยวเรารอคลิปต่อไปลงเดือนนี้แหละเนาะ แล้วก็อย่าลืมติดตามชมเพาะพระพันธ์นะครับ เดี๋ยวพวกเราอัปโหลดลงแน่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ